ในที่สุดแฟนๆ ของปีศาจแดงก็ได้เฮต้อนรับนักเตะใหม่รายแรกของทีมสักทีค่ะ เพราะเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศเปิดตัวเมสันเมาท์กองกลางเด็กปั้นของเชลซีเป็นนักเตะใหม่ของทีมอย่างเป็นทางการ ด้วยสัญญา 5 ปีค่ะ มีออปชั่นเซ็นเพิ่มอีก 1 ปีนะคะ ส่วนค่าตัวก็ 55 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 5 ล้าน โดยเมาท์จะสวมเสื้อเบอร์ 7 ค่ะ ซึ่งก็เป็นเบอร์ตำนานของนักเตะหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเอริก คันโตนา เดวิด เบคแฮม รวมทั้งคริสเตียโน โรนัลโดด้วย หลังเซ็นสัญญาเมาท์เปิดใจว่ามันไม่เคยง่ายเลยกับการที่ต้องอำลาสโมสรที่คุณเติบโตมา แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะให้ความท้าทายใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับก้าวต่อไปในอาชีพของเขาสำหรับเมสันเมาท์เขาเข้าร่วมทีมเชลซีตั้งแต่ 6 ขวบค่ะ เป็นเด็กจากอะคาเดมี่ขนาดแท้ เรียกว่ากินนอน ฝึกซ้อม แล้วก็เติบโตที่นี่ เขามีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง เติบโตมาเป็นนักเตะเยาวชนของทีมที่มีผลงานโดดเด่น ติดทีมชาติตั้งแต่ชุด U16 เรื่อยมานะคะ จนกระทั่งติดทีมชุด U19 ก็ถูกยืมตัวไปเล่นให้วิเทสอาร์เนมสโมสรในลีกดัช ต่อมาในฤดูกาล 2018-2019 เมาท์ถูกยืมตัวไปเล่นให้ดาร์บี้เคาน์ตี้เขากลายเป็นแกนหลักสำคัญพาทีมได้ลุ้นเลื่อนชั้นค่ะ แต่ก็ไปแพ้วิลล่าในรอบเพลย์ออฟอดขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอย่างน่าเสียดาย ก่อนจะกลับมาที่เชลซี คราวนี้มันถึงเวลาของเขาแล้วค่ะ เมื่อถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดในฤดูกาล 2019-2020 แล้วก็กลายเป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในฤดูกาลแรกที่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เมาท์ลงเล่นไปมากกว่า 50 นัด ซึ่งก็เป็นนักเตะจากอะคาเดมี่คนแรกของทีมที่ทำได้ ความยอดเยี่ยมของเมสันเมาท์ช่วงนั้นพีคจัดๆใครก็เอาไม่ลง อาจไม่ได้ยิงประตูเยอะ แต่ก็มีส่วนสำคัญเป็นกำลังหลักของทีม ที่โดดเด่นมากๆก็คือการยิงประตูเขี่ยเรอัลมาดริดตกรอบรองชนะเลิศ UCL แล้วก็เป็นคนจ่ายแอสซิสต์ให้ไคฮาแวร์ตยิงประตูชัยเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศ จนคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2020-2021 ได้สำเร็จ ด้วยฟอร์มร้อนแรงของเขามันทำให้เมาท์ได้รับการโหวตจากแฟนบอลจนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรมาครองได้ 2 ปีซ้อนค่ะ ซึ่งก็เป็นนักเตะจากเยาวชนคนแรกที่ทำได้เช่นกัน เขาลงเล่นให้สโมสรไปทั้งสิ้น 279 นัดค่ะ ยิงไป 58 ประตูกับอีก 53 แอสซิสต์แฟนบอลเชลซีหลายคนคาดหวังว่าเขาจะเป็นกัปตันทีมในอนาคตเป็น iconic อยู่เป็นตำนานเหมือนกับจอห์นเทอร์รี่ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ เมื่อสโมสรเชลซีเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไล่ตั้งแต่เจ้าของสโมสร ทีมงาน ผู้บริหาร วัฒนธรรมการบริหารเชลซีแบบเดิมในยุคโรมันอับราโมวิชเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ด้วยเหตุนี้มันก็เลยอาจจะทำให้เมาท์รู้สึกว่านี่ไม่ใช่เชลซีที่เขารู้จักอีกต่อไป กระทั่งหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ 2022-2023 สัญญาของเจ้าตัวเหลืออีก 1 ปี มันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องอนาคตแล้วว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ หรือปล่อยให้หมดสัญญาแล้วกลายเป็นฟรีเอเย่นต์ในฤดูกาลหน้า ที่ผ่านมาทางสโมสรเชลซีแล้วก็ฝั่งนักเตะได้พยายามเจรจาพูดคุยเรื่องสัญญากันมาตลอดค่ะ แต่ก็ไม่สามารถตกลงกันได้ ทั้งในเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็ระยะเวลาของสัญญา เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อนโยบายการบริหารทีมเปลี่ยนไป ดังนั้นเงื่อนไขการเซ็นสัญญาจึงไม่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นจังหวะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเข้ามา พวกเขาให้ในสิ่งที่เมาเรียกร้องคือค่าเหนื่อย 200,000 ถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และอาจจะพุ่งถึง 300,000 ปอนด์ด้วย หากทำผลงานได้ดีเพราะมีโบนัส โดยมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นของแถม แต่กว่าดีลนี้จะจบเรียกว่าก็ยืดเยื้อกันพอสมควรค่ะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีตัวเลขในใจ ตอนแรกเชลซีตั้งค่าตัวไว้ 70 ล้านปอนด์ก่อนจะลดเหลือ 65 ล้าน แต่แมนยูก็ยังมองว่ามันยังแพงเกินไปอยู่ดี พวกเขาพอใจจะจ่าย 55 ล้าน ใช้เวลาเจรจากันอยู่สักพักใหญ่ๆค่ะ จนในที่สุดก็ได้ข้อยุติ เจอกันครึ่งทางที่ 60 ล้านปอนด์ โดยแมนยูจ่ายให้ก่อนเลย 55 ล้าน ส่วนอีก 5 ล้านปอนด์เป็นโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆที่จะตามมา นั่นก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เมสันเมาท์ในวัย 24 ปี ได้เก็บข้าวขนของย้ายออกจากรังรักสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่อยู่ด้วยกันมานานถึง 18 ปี ไปเปิดประสบการณ์และก็หาความท้าทายใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง